สวัสดีครับ อยู่กับผมแอดมินเพจ สตั๊ด Japan นะครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็มีสินค้ามาประมาณ 3 คู่ 3 กล่อง 3 ถุงนะครับ ที่ยังไม่ได้แกะนะครับนี่ครับ เดี๋ยวก็จะมาแกะให้ดูเลยว่ามันมีอะไรมั่งซึ่งผมสั่งตรงจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ คือนำเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปดูถุงแรกกันเลยนะครับ ซึ่งแพคเกจจิ้งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นช่วงที่เขาฉลองคริสต์มาสนะครับ ก็ถุงก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ แกะให้ดูเลยกันครับถุงแรก ออกมาแล้วนะครับ เป็นรุ่นไหนคู่ไหนยังไงเดี๋ยว ติดตามชมเลยครับ คู่แรก แกะจากถุงก่อน คู่แรกนะครับเป็น รองเท้า Nike Vaporfly 4% นะครับ เป็นรองเท้าวิ่งนะครับผม ซึ่งเป็นรองเท้าวิ่งที่ได้รับความนิยมมากนะครับ เนื่องจาก เป็นรองเท้าที่มีรูปทรงสวยงามน้ำหนักเบานะครับ ดูชุดพื้นครับ ถือว่าสภาพดีมากนะครับ ปกติรุ่นนี้เขาจะเป็นประมาณเนี้ยครับ ซึ่ง พื้นของรองเท้าเนี่ยค่อนข้างจะบอบบางนะครับ ก็มีร่องรอยการใช้งานมาครับ เป็นสียอดนิยมนะครับ สีส้มแล้วก็แถบจะเป็นสีเงิน ตัวนี้เป็น Vaporfly 4% นะครับนี่ครับ ซึ่งใครได้สวมใส่รองเท้ารุ่นนี้คือสามารถทำความเร็วได้ดีกว่ารองเท้าที่เคยใส่แน่นอนครับ เขาการันตีมาครับ พื้นก็ประมาณนี้เลย ถือว่ายังสภาพดีนะครับ ดูโฟม ตัวนี้ก็จะมีคาร์บอนนะครับ มีแผ่นคาร์บอนอยู่ ต้องไปทำความสะอาดสักหน่อย โอเคครับ ผ่านไปกับคู่แรก Vaporfly 4% ครับ ถุงต่อไป นี่ครับ มาแบบกระดาษสีน้ำตาลเลยผูกด้วย เชือก จะเป็นอะไรนั้น พาไปแกะเลย ฉีกเลยดีกว่า ออกมาแล้วครับ และที่เราเห็นก็น่าจะเป็น รองเท้า ASICS DS Light 2 นะครับผม นี่ครับ ASICS DS Light 2 สี เหลือง ตัดกับแถบสีน้ำเงินนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็น upper ด้านหน้าจะเป็นหนังจิงโจ้นะครับ เป็นรองเท้าที่มีน้ำหนักเบานะครับ ตรงส้นก็จะเป็น กำมะหยี่นะครับ ชุดพื้นก็เป็นชุดพื้น FGAG ครับ ซึ่งมันจะแข็งแรง เล่นในทุกสนามนะครับตัวนี้ นี่ครับสภาพดีมากเป็นมือสองนะครับ ต้องบอกก่อนว่ารองเท้าที่ผมซื้อมาส่วนใหญ่จะเป็นรองเท้ามือสองนะครับ คู่นี้มีเชือกนะครับ แต่ว่าเจ้าของเขาถอดออกไป มีเชือกมานะครับ ครับเป็นสีเหลืองตัดด้วยแถบโลโก้สีน้ำเงินครับกับ ASICS DS Light 2 ครับ upper หนังจิงโจ้นุ่มๆ สภาพดีมากครับ เป็นรองเท้ามือสองครับ สวยงามอีกหนึ่งคู่ โอเค กล่องสุดท้าย จะเป็นอะไรนั้นแกะเลยแล้วกันครับ อันนี้มาดีหน่อยครับ มีกล่องบรรจุภัณฑ์ค่อนข้างจะสมบูรณ์ ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรนี้ มันคือแบบแกะสดๆเลยนะครับ ออกมาแล้ว เจอแล้ว เป็นกล่องสีดำครับ ไม่ใช่อะไรแน่นอนนอกจาก Mizuno Made in Japan ครับ นี่เลยครับ มาพร้อมกล่อง ข้างในนั้นก็น่าจะเป็นตามชื่อรุ่นนะครับ Morelia 2 นะครับ ปี 15 มีถุงผ้ามานะครับ มีถุงผ้ามา1ใบครับ ก็เป็นรองเท้า Morelia 2 นะครับ สีขาว นะครับ ตรานกสีดำนะครับ ก็เป็นขาวดำแดงตามโทนของเขานะครับ ตามกล่องเลย ชุดพื้นก็เป็นชุดพื้น FG กลมนะครับ สภาพถือว่าสวยมากนะครับ ดูครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับ ก็แกะให้ดูกันสดๆเลย นี่ ตัวนี้ก็เขาจะมีลิ้นยาวนะก็จะมีตีนตุ๊กแกติดตรงนี้ นี่ครับ เป็นรองเท้าที่มีน้ำหนักเบาแล้วก็ มีความนุ่มสบายนะครับ upper จะเป็นหนังจิงโจ้เกรดพรีเมียมเลยนะครับสำหรับ Morelia 2 ตัวนี้น่าจะเป็นปี 15 ตามกล่องนะครับ รองเท้าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ แล้วก็สวยงาม ถ้าทำความสะอาดแล้วก็ ใช้งานมาน้อยมากครับ การสึกหรอยังแบบ น้อยมาก ครับดูอีกข้างนึงครับ ข้างนึง นี่ข้างนึงก็สวยงามเหมือนอีกข้างนึงนั้นเลยนะฮะ นี่ครับ ไม่มีปิดเปิดเลยครับ รอยถลอกแทบไม่มีเลยครับ มีแค่ร่องรอยดำๆของการใช้งานบ้างเล็กน้อยเท่านั้นครับ Made in Japan สีขาวคุณชายนะครับ นุ่มๆเลยครับ เป็นรองเท้าที่เหมาะสมกับคนที่หน้าเท้ากว้างนะครับ ค่อนข้างจะใส่สบายเลยครับ ตัวนี้ Morelia 2 เบาสบายนุ่มนะครับ ชุดพื้นก็เล่นได้ทั้งหมดทั้งหญ้าจริงหญ้าเทียมเลยทีเดียวครับ ทีนี้เรามาดูว่าซอฟยังใหม่อยู่ไหมนี่ครับ สกรีนของ Morelia Made in Japan นะครับ ก็ยังไม่ลอกเลยนะครับ ถือว่าใหม่มากครับ ไซส์ก็น่าจะตามที่กล่องระบุนะครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งเนี่ยครับ ไซส์ 260 JP ครับ สวยงามครับนี่ใหม่มากๆครับ เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็คงจะแบบไม่แตกต่างจากมือหนึ่งเลยครับ เพราะร่องรอยการใช้งานค่อนข้างจะน้อยครับ น่าจะเล่นหญ้าเทียมมาครับคู่นี้เพราะมีรอยดำหญ้าเทียม สังเกตดูจากชุดพื้นนะครับ ยังมีตามดอยู่ฮะนี่ครับหมุดก็ยังไม่ลอกเลยนะฮะดูฮะยังดำๆอยู่ ซึ่งอาจจะใช้งานมาประมาณสัก1แมตช์อะไรเงี้ยครับ ก็เป็นรองเท้ามือสองอีกคู่หนึ่งที่ผมสั่งซื้อเข้ามานะครับ วันนี้ก็ได้ทั้งหมด 3 กล่องก็แกะครบแล้วนะครับผม 3 คู่ ส่วนจะลงขายอะไรวันไหนนั้นเดี๋ยวฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ วันนี้ก็ไปแล้วกันครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วกันครับ ก็มีทั้งช่องทางทางเพจนะครับเพจ สตั๊ด Japan แล้วก็ช่องทางทาง YouTube นะครับที่จะเอาคลิปไปลงครับ ก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกัน